สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สองแล้วนะฮะเลยมาปีใหม่นะครับมา ได้หนึ่งวันนะครับบางคนก็อาจจะฟังในช่วงคืนวันปีใหม่นะครับก็ยังเที่ยวอยู่เลยนะครับบางคนอาจจะยังเรียกว่าหา อะไรทำนะครับบางคนเป็นวันธรรมดาก็มีนะบางคนปีใหม่ไม่มีอะไรสักอย่างเลยก็มีนะครับ มีใครเคยแบบอารมณ์รู้สึกแบบนี้บ้างไหมฮะว่าเออมันก็เป็นวันหนึ่งนะ เช้าก็มีเรื่องปกติกินเรื่องปกติกินอาหารเดิมๆกลางวันหรือเย็นกลางคืนนะครับคืออาจจะมีคนส่งนะครับข้อความอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบแปลกใหม่นะบางคนก็เรียกว่าตกผลึกนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตและก็จะรู้สึกว่าเออมันก็เป็นวันวันหนึ่งนะครับแต่เขาไม่ได้แอนตี้โลกนะเพียงแต่ว่าเออเขาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นวันวันหนึ่งที่ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือจากปกติอย่างเงี้ยนะครับก็มีนะก็โอเคนะครับ ต่อมาครับเรื่องของเลิกยามยามดีก่อนเดี๋ยวลืมนะฮะวันนี้เรื่องของเลิกมีเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆครับตั้งจิตตั้งใจทำอะไรใหม่ๆหรือว่าอาจจะเรียกว่า ซื้อนะครับนุ่งห่มผ้าใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามนะครับน้ำหอมใหม่ๆนะฮะแล้วก็บางคน จะเรียกว่าทำอะไรกับบุพการีนะครับจริงๆไหว้ขอพรก็ได้นะครับจริงๆนะวันนี้บอกกัน ไหว้พระขอพรนะครับหรือว่าขอให้บุพการีช่วยอวยพรให้นะครับวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นดาวคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ให้กำเนิดนะครับหรือผู้ที่เลี้ยงดูนะครับส่งเสริมเรานะครับแสดงว่าเราก็ต้องไปดูแลท่านนะครับหรือว่าไปขอพรท่านก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ขอเดียวนะบางทีเราอาจจะต้องให้อะไรบางสิ่งบางอย่างบ้างบ้างก็จะดีครับแต่ถ้าไม่มีให้ก็ไม่เป็นไรนะบางคนนะครับบอกว่ารอเก็บสะสมเงินก่อนแล้วค่อยกลับบ้านนะครับผ่านมาสามปีแล้วยังไม่ได้เท่าที่ต้องการก็ยังไม่กลับเลยนะครับผมว่าบางทีเราอาจจะเข้าใจบางอย่างคลาดเคลื่อนนะครับบางอย่างคุณพ่อคุณแม่ ท่านอาจจะเห็นเราแค่นี้มันคือของรางวัลที่ดีที่สุดนะครับฉะนั้นก็เรียกว่าอยู่ข้างๆท่านหน่อยในช่วงวันสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ประการต่อมาครับวันนี้เรื่องของเรื่องงามอย่างดีบอกเลยนะเลขมงคลนะครับเดี๋ยวลืมนะเลขมงคลมีดังนี้ครับเลขแรกนะครับเลขสามนะครับต่อมาเลขสี่นะครับต่อมานะครับเลขเก้าครับแล้วก็สุดท้ายครับคือเลขหนึ่งนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เลขที่เรียกว่าไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่คือเลขหกนะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ครับสีแรกครับคือสีส้มนะฮะสีตองสองคือสีม่วงนะครับสีที่สามครับคือสีเอ่อเรียกว่าเขียวนะครับและสีสุดท้ายครับคือสีเงินนะครับสีเงินเงินนะฮะประมาณนี้แหละส่วนสีที่ไม่ค่อยได้ใช้วันนี้คือสีฟ้านั่นเองนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ วันนี้นะครับบางคนก็เรียกว่าเดินทางกลับบ้านนะครับกลับภูมิลำเนา คือกลับไปทำงานทีเนาะไม่ใช่กลับบ้านดิบางคนแบบอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วกลับบ้านแล้วก็จะกลับมาทำงานนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับในช่วงนี้รถติดเยอะหน่อยก็อย่าไปซีเรียสนะแล้วก็ลองดูพวกปั๊มพวกอะไรอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับแล้วก็เข้าใจนิดนึงว่าปั๊มมักจะเต็มนะครับบางคนช่วงเทศกาลเนี่ยโห รถแบบจอดออกมานอกถนนเลยนะหลายๆปั๊มต่างจังหวัดนะครับแล้วห้องน้ำนี่แบบโอ้โหต่อคิวยาวเลยนะเพราะฉะนั้นไม่รู้ละผมว่าอาจจะต้องเคลียร์ร่างกายให้พร้อมก่อนออกเดินทางแล้วกันนะครับปกติเวลาผมจะไปเดินทางต่างจังหวัดหรือว่าไปไหนนะผมจะออกประมาณสัก ตีสี่ตีห้าประมาณนี้ครับเสมอเลย เร็วสุดก็ประมาณตีสามนะครับผมชอบไปเช้าอีกที่หนึ่งนะ เพราะอะไรรู้ไหมผมชอบไปตลาด ตลาดเช้านะครับของแต่ละจังหวัดนะมันจะมีตลาดเช้าบางทีจะไปจังหวัดภาคอีสานไปภาคเหนือไปภาคใต้นะครับก็จะเดินทางยังไงก็ได้ให้ไปลงที่เช้ามืดหรือว่าเช้านะครับของจังหวัดนั้นนะแล้วก็จะเดินหาตลาดว่ามีอะไรกินบ้างนะครับอืมมันจะมีทั่วๆไปนะน้ำตู้ปลาท่องโกบางที มีอาหารอะไรประจำจังหวัดเขานะครับเนี่ยอร่อยแล้วกินเช้าๆอากาศเย็นๆเนี่ยโอ้มีความสุขมากเลยนะครับยิ่งแบบขึ้นเหนือแล้วไปถึงเช้าหรือเช้ามืดเนี่ยโอ้โหแบบนึกออกไหมฮะทานกาแฟทานแต่ก่อนกาแฟทานน้ำเต้าหู้ทานอะไรแบบ ควันมันชุยขึ้นมาเนี่ย สุดยอดนะโอเค อพอนึกถึงอาหารเลยหิวเลยนะไม่ทานข้าวมาหลายชั่วโมงละ ก็เดี๋ยวเรามาดูดวงนะครับสิบสองราศีกันดีกว่านะครับก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเดี๋ยวเจอกันทั้งปีครับวันนี้นะครับก็พยายามจะมาให้ได้ทุกวันนะครับแล้วปากไว้ครับโอเคไปแล้วครับอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับลืมอีกแล้วนะนี่ครับใครที่เออ นะเดี๋ยวจะลืมนะครับถ้าต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนราศีต่างๆนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับถ้าต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนราศีต่างๆนะครับบางคนไม่เข้าใจแฟนเราหรือว่ากำลังจะมีแฟนหรือว่ากำลังจะอยู่กับใครนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็น เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมห้องหรืออะไรก็ตามนะครับเข้าไปใน playlist ได้นะครับผมจะพิมพ์นะครับเขียนไว้แล้วก็ไปคลิปทั้งสิบสองราศีนะครับว่าต้องใช้ ชีวิตร่วมกับคนราศีเมษกุมมีนอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคนะไปเช่นไปแล้วครับตอนนี้ไปจริงๆแล้ว ชาวราศีตุลพิจิกธนูครับสามราศีเริ่มที่ตุลอีกแล้วนะครับก่อนเลยวันนี้เดินทางครับดาวเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานดาวเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ทำดาวเกี่ยวข้องกับ ตัวเองนะครับมันอยู่ในจุดที่ หนึ่งเดินทางสองอยู่กับฝูงชนหรืออยู่กับมวลชนหรืออยู่กับ เหมือนกับเวลาที่เราไปศูนย์ท่ารถเนอะไหมฮะอยู่กับคนมากมายเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไปห้างหรือว่าไปอยู่ที่คนเยอะๆนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังดีๆนะฮะเพราะว่ามีดวงแบบติดเชื้อแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเรียกว่าภูมิคุ้มกันนะครับในวันนี้มันอาจจะ ล่อแหลมนะครับนอนพักผ่อนไม่พอเหนื่อยเพลียนะครับภูมิคุ้มกัน ลดลงพอดีวันนี้แล้วก็ไปเจอคนเยอะๆไปเจอคนป่วยพอดีฉะนั้นมันจะมีหลายๆอย่างที่สอดประสานกันทำให้คนราศีตุลต้องเตือนไว้ก่อนนะครับว่าต้องรัดกุมในการป้องกันให้ร่างกายตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่ามีดวงเกี่ยวกับการป่วยไข้ไม่สบายได้ง่ายๆนะครับแต่ข้อดีของวันนี้นะครับเรียกว่าถ้าไม่ได้ไปไหนนะ มันจะมีโชคมีลาภนะครับบางทีจะเป็นโชคจากคนนำมาให้โชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคจากการที่ลงทุนโชคจากการที่มีคน พาเราไปเลี้ยงนะฮะอ่านี่ก็เป็นโชคเหมือนกันนะเลี้ยงไปกินนะครับหรือโชคจากคนที่รักเอาอะไรมาให้นะครับหรือว่าบางทีได้ข่าวดีๆนะหรือว่ามีโชคอะไรสักอย่างนึงแหละเพียงแต่ว่ามันก็มีโอกาสและจังหวะที่มีเรื่องดีๆมีข่าวดีๆนะครับเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้แล้วก็ประการต่อมานะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางครับค่าใช้จ่ายวันนี้ก็สูงเป็นพิเศษนะแต่ว่ามีเข้ามีข่าวดีเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนี่บางคนไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าสมมุติว่าไปเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาต่อรองหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการขอให้ช่วยเหลือหรือขอหยิบยืมขอกู้ขอผัดผ่อนอ่าสำเร็จนะมีดวงที่มีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินนั่นแหละนะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินความรักบ้างนะคนที่โสดกับคนที่ไม่โสดนะครับทั้ง สองสถานะเลยความรักค่อนข้างจะดีขึ้นนะมีเรื่องดีๆหรือทำอะไรด้วยกันนะครับที่มีความสุขแก้ปัญหาให้กันได้มีอะไรที่เราอารมณ์อร่วยให้กันแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเขาเรียกว่าช่วยเหลือเรานะครับ ดวงมันเสริมกัน มันก็เลยกลายเป็นว่า เราขอความช่วยเหลือจากเขาหรือว่าเรามีปัญหาอะไรเขาก็มาช่วยประมาณนี้นะครับความรักค่อนข้างดีนะ แล้วก็อยากเจอก็อยากได้เจอนะครับแต่ว่าคนที่มีคู่มีแฟนระวังแฟนวันนี้ปากไม่ค่อยดีหรือว่าใช้คำพูดอะไรที่ทำให้เราไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่าอาจจะแบบเหน็บๆอะไรบ้างนะครับฉะนั้นวันนี้อย่าถือสาหาความแฟนเราเลยนะครับเพราะว่า บางทีเขาก็เป็นแบบนี้แหละนะมันก็ยังอยู่กันมานานก็นี่แหละมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับถึงอยู่กันมานานถ้าอยู่ดีแบบพูดดีพูดเพราะแล้วก็เอาหัวใจบางทีน่ากลัวกว่าอีกนะก็ปล่อยเขานะครับวันนี้อย่าไปซีเรียสเลยนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือหนึ่งครับกรดไหลย้อนข้อสองครับร้อนในนะครับสองอย่างเลยส่วนคนที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้มีอาการเกี่ยวเรื่องของอาการปวดคอตึงๆหัวนะครับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวหรือว่าตัวรุมๆนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของโอ้โทษทีครับ เบาะไม่ถนัด โอเคได้ละ ต่อมาเรื่องของคนที่อยู่ในราศีพิจิกบ้างนะครับนี่ราศีนี้นะฮะเป็นราศีที่วันนี้มีข่าวดีๆที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะวันนี้ถ้าคุณอยากคุยเรื่องผลประโยชน์มันเด่นสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือค้าขายนึกไหมฮะว่า เงินมันเข้าได้ทุกวันนะมันก็เลย เห็นผลชัดเจนแต่ถ้าแบบไม่ได้มีกิจกรรมไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าอยู่ ทำงานออฟฟิศทั่วไปนะครับแล้วก็วันนี้ก็วันหยุดด้วยนะครับมันก็จะไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นนักในเรื่องเงินที่มันเห็นผลนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องอื่นๆแทนนะครับก็โอเคนะผมว่าในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองวันนี้นะครับเป็นวันที่ดีลองนึกดูว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินทองคุณจะซื้อข้าวของอะไรก็ได้ของที่ดีก็ได้ของที่ถูกกว่าร้านอื่นหรือว่าได้ของที่มีคุณภาพได้ของที่เรารู้สึกว่าอ่าเจ๋งเนี่ยได้แบบนี้มานะครับซื้ออีกทีมันก็ไม่ได้แบบนี้แล้วหรือราคาแบบนี้แล้วคืออารมณ์ประมาณนี้นะครับโอเคเรื่องของ ความรักบ้างนะครับในวันนี้นะผมว่า มีโอกาสได้เจอหรือว่าได้คุยหรือว่าทำอะไรด้วยกันจะดีนะหรือว่าคุณจะนัดหมายก็ได้นะบางทีคุณโสดอยู่แล้วก็มีคนคุยอยู่ด้วยหรือว่าอยากอยากจีบใครนะครับวันนี้ก็ส่งข้อความไปให้เขาก็ดีนะ จะจีบจะคุยจะอะไรก็ตามนะครับก็โอเคมี มี สัญญาณตอบรับนะครับสัญญาณตอบรับที่ท่านเรียกนะครับก็ถือว่าได้ผลอ่าประมาณนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับระยะนี้หรือวันนี้นะระวังแฟนป่วยไม่สบายระวังแฟนหงุดหงิดระวังแฟนมี จะบอกว่า เครียดอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ามีความกังวลอะไรบางอย่างนะครับทีนี้ผมว่าดูอยู่ข้างๆเขาหรือว่าช่วยเหลือบางอย่างเขาได้ก็ดีนะแล้วก็ในระยะนี้นะครับ บางทีมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ได้นะที่ทำให้เขาเครียดนะครับก็ดูแลตามที่เราช่วยเหลือได้นะครับแต่ข้อดีนะครับระหว่างกันและกันนะครับการพูดคุยกันทำอะไรต่อกันนะครับค่อนข้างจะมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกันนะครับหรือว่าเรียกดวงเสริมเรานะฮะเขาก็อาจจะช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มีไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่างช่วยเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็เหมาะกับการทำอะไรด้วยกันก็จะดีแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายครับวันนี้ร้อนในครับกับอีกอย่างคือปวดขาปวดเข่าปวดน่องวันนี้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ระวังตัวรุมๆนะครับเป็นไข้นะหรือว่าเป็นจะเรียกว่าไมเกรนนะครับปวดหลังปวดคอปวดท้ายทอยนะครับตึงๆพวกนี้นะครับก็ต้อง save ร่างกายตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะครับโอเคต่อมาชาวราศีธนูบ้างนะฮะจริงๆคนราศีธนูนะครับเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยตั้งใจมากนะฮะเออแล้วพอทุ่มเทหรือว่าชอบใครก็จะเต็มที่กับคนคนนั้นหรือว่าสิ่งสิ่งนั้นนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในราศีเนี้ย ในวันนี้นะ มันมีคนที่เราห่วงนะครับเราจะห่วงคนที่เรารักบางคนนะครับเขาอาจจะป่วยไข้ไม่สบายเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องงานอะไรก็ตามนะครับหรือว่าเขามีอะไรที่ทำให้เราห่วงนะครับอย่างแรกเลยนะอย่างที่สองครับ ระวังคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายครับอาจจะเป็นบุพการีหรือว่าคนที่เราสนิทสนิทนะครับอันนี้เราช่วยได้เต็มที่ก็ ลองดูนะว่าเราช่วยอะไรได้บ้างนะครับแล้วข้อต่อมาครับเรื่องการเงินแล้วนะฮะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะอ่านี่ดีบ้างนะครับไม่ใช่มีแต่รายจ่ายเดียวรายรับหรือว่ามีสัญญาณดีๆก็มีนะครับฉะนั้นใครที่ค้าขายใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมใครที่หวังผลเรื่องของการเงินใดๆก็ตามครับแนวโน้มจะสำเร็จแล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมาความรักนะฮะคนที่โสดนะครับวันนี้จริงๆการพบเจอการใกล้ชิดนะครับดีมากเหมาะกับการเจอเหมาะกับการมาคุยกันนะมาคุยกันหน่อยสินะฮะอ่าบางทีคนกลัวนะคำนี้นะมาคุยกันหน่อยสิ ขนลุกเลยนะครับอืม แล้วก็ต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับวันนี้เป็นวันที่มีเรื่องดีๆจริงๆเขาช่วยเหลือเราได้ดวงเขาเสริมเรานะเสริมเรื่องเงินทองเลยล่ะสมมุติว่าบางคนชอบเอาอายุของแฟนแล้วก็ปีเกิดหรือบางทีเป็นวันที่เกิดของแฟนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็เนี่ยผมว่ามีโชคทางตรงกับทางอ้อมกันนะครับทางอ้อมก็อาจจะเนี่ยส่งโชคเสี่ยงดวงหรือทางตรงเราขอให้เขาช่วยเหลืออะไรเขาจะช่วยเหลือได้ทางตรงคือ บางทีเขาจะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับให้กับเรานะครับทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขนะวันนี้นะจริงๆวันนี้ก็เหมาะกันก็คุยกันอยู่ด้วยกันหรือว่าทำอะไรด้วยกันนะครับจะดีมากๆเลย แล้วก็กิจกรรมวันนี้เรื่องการเดินทางนะครับมีดวงเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นๆนะครับหรือบางคนอาจจะเดินทางไกลก็ได้นะเพียงแต่ว่านะครับประเด็นมาอยู่ที่การเดินทางวันนี้ขลุกขลักนะครับจะไปไหนมาไหนขลุกขลักนะครับ เพราะเขาว่าบางคนเขาว่าไกลเนี่ย นู่นบางคนแบบ จากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งคือไกลแล้วนะบางคนไปคนละ เขตคนละภาคเหนือภาคใต้บางคนบอกว่ายังธรรมดาก็มีนะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเดินทางในรูปแบบใดก็ตามคือมันขลุกขลักนะครับฉะนั้นเผื่อเวลาหน่อยแล้วก็เผื่อแล้วก็เช็คเรื่องรถหรือการเดินทางเส้นทางหน่อยนะครับระวังหลงทางแล้วก็ดูเรื่องของปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันมีอะไรฉุกละหุกกลางทางนี่แหละนะฮะมันก็เลยจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนะครับบางทีแบบเดือดร้อนนะบางทีแบบปวดห้องน้ำนะครับแล้วไม่รู้ปั๊มไหนมีแล้วอีกไกลแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ยุคปัจจุบันมีพวก จี พี เอส เนาะโอเคต่อมาครับเรื่องต่อมาคือเรื่องของความรักนะครับขอนิดนึงคนที่ทั้งโสดและคนที่ไม่โสดนะครับความรักวันนี้ค่อนข้างดีนะเหมาะกับการพบเจอและพูดคุยนะครับและวงเล็บอืมช่วงนี้แฟนช่วยเหลือเราได้มีอะไรคุยคุยกันหรือว่าขอความช่วยเหลือนะวันนี้ลองดูนะครับสุขภาพร่างกายครับวันนี้คือเรื่องของอาการไมเกรนขึ้นนะครับหรือความดันขึ้นข้อสองวันนี้เหนื่อยเพลียเป็นพิเศษครับไม่ค่อยอยากจะลุกเลยอยากจะนอนอยากจะพักผ่อนนะครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ปากและฟันครับร้อนในเจ็บคอคอเจ็บคออักเสบเสมหะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไอนะครับหรือว่าสายตาอย่างครับมีปัญหาเรื่องสายตาสายตาเริ่มมีปัญหาแล้วเนาะก็ save save ร่างกายด้วยนะครับโอเคมาดูบทสรุปครับวันนี้คนราศีตุลนะครับเรื่องแรกครับ กิจกรรมทำอะไรก็ตามนะครับการเดินทางการทำอะไรก็ตามจริงๆสุดท้ายก็จะสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะมีความไม่ค่อยสบายกายใจกับคนในครอบครัวหรือว่ามีความห่วงหวงกังวลอะไรอาวรณ์กับคนที่เรารักและผูกพันนะครับอาจจะมีการแบบแยกๆห่างๆอะไรกันในช่วงนี้หรือว่ามีประเด็นที่ทำให้เรารู้สึกห่วงกังวลนะครับได้นะพยายามรักษากายใจของเราดีๆแล้วก็อะไรแก้ได้ก็แก้อะไรที่แก้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับมันเต็มที่ของเราแล้วนะครับให้รู้แบบนี้นะบางคนอาจจะเจอเจอสถานการณ์แบบนี้ก็จะได้เอาคำนี้ไปใช้นะครับแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ เสน่ห์คนราศีตุลนะครับวันนี้เสื้อผ้านะครับหนึ่งนะสีสันสดใสข้อสองนะครับใช้สีมงคลก็ได้นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ใครที่สายมูนะครับวันนี้เหรียญเก่าๆเหรียญโบราณแล้วก็เหรียญต่างประเทศหรือแบงก์ต่างประเทศครับวันนี้พกติดตัววันนี้เงินต่อเงินนะครับแล้วต่อมาครับคนราศีพิจิกนะครับวันนี้เสน่ห์ของราศีพิจิกครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆเน้นความเข้มๆไว้เลยใช้สีมงคลก็ได้แต่เพิ่มความเข้มๆเข้าไว้นั่นเองนะฮะและประการต่อมาครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของใครที่สายมูนะ พกเข้าของเครื่องใช้นะครับเกี่ยวกับบุปการีบุปการีนะครับของคุณพ่อแหวนคุณแม่อ่าประมาณนี้นะครับต่างหูคุณแม่นะครับหรือว่าหมวกคุณพ่อนะครับอะไรก็ตามเนี่ยก็เรียกว่าให้โชคให้ลาภหรือบางทีอาจจะเป็นรูปถ่ายเอาไว้หน้าวอลนะครับหน้าจอของโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะ เรียกว่าดวงคุณพ่อคุณแม่ให้โชคให้ลาภหรือว่าช่วยเหลือเรานะครับประมาณนี้แหละแล้วก็กิจกรรมที่ทำนะครับวันนี้ก็มีความคืบหน้าครับหลากหลายอย่างมีข่าวดีๆมีโชคนะมีโชคฟลุกหรือว่ามีข่าวอะไรที่เราไม่คาดไม่คาดไม่ถึงนะครับหรือมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะฮะวันนี้นะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังคือสุขภาพร่างกายด้วยนะครับวันนี้เหนื่อยเพลียเป็นพิเศษนะฮะต่อมาครับชาวราศี ธนูนะครับอ่าวันนี้เรื่องของธนูเนี่ย เสน่ห์ของราศีธนูนะเสื้อผ้าวันนี้สีสว่างสว่างนะครับสีสีสว่างหรือสีเรียบๆประมาณนี้ครับลายเรียบๆสว่างสว่างเออประมาณนี้นะ อ่าคือไม่เข้มนะครับประมาณนี้ยังไงก็ได้นะแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของใครที่อยู่สายมูครับวันนี้กลิ่นกายครับวันนี้ก็เรียกเนื้อเนื้อทิพย์กายทิพย์นะฮะจะทำให้ เด่นเป็นพิเศษหรือว่าโชคลาภหรือว่าจะเรียกว่าเสน่ห์กันนะฮะคือเรียกว่าทำเนื้อร่างกายให้หอมนะครับบอกเลยครับว่าบางคนอาบน้ำอย่างเดียวก็หอมแล้วบางคนก็ชอบที่จะใช้เครื่องหอมหรือว่าเป็น โคโลนบางคนเป็นน้ำหอมก็ตามสะดวกของเราก็ได้นะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับครบถ้วนและก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับกันมาเราก็เจอกันทุกๆวันนะครับ วันนี้เข้าปีใหม่นะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะแล้วก็คิดสิ่งใดครับขอให้สมปรารถนานะแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์เราด้วยนะนะช่วงนี้อารมณ์ก็สวิงสวิงนิดนึงเพราะว่าดาวนะครับทั้งสามราศีเลยนะครับมันส่งอิทธิพลเรื่องของจิตใจนะครับอาจจะมีเรื่องที่มันเซนซิทีฟง่ายอะไรเงี้ยนะฮะก็ระวังอารมณ์เรานิดนึงแล้วก็วาจาด้วยนะครับ ฟังคลิปนี้กลางคืนนอนหลับฝันดีนอนหลับสบายครับเพราะว่ากลางคืนก็เป็นคืนวันปีใหม่ส่วนบางคนที่ฟังคลิปนี้นะครับในช่วงวันรุ่งขึ้นก็คือวันอาทิตย์นะครับก็ขอให้ทำอะไร ก็แคล้วคลาดแล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จนะครับเดินทางปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็คนรอบตัวเราคนใกล้ชิดด้วยนะครับไปแล้วครับ เป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ